สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Quinzel ในคลิปนี้เราจะมาดูข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตในห้วงนรก Hell Creature กัน ในนรกร้อนๆแบบนี้จะมีของอะไรที่น่าสนใจบ้างนะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลย Underworld หรือที่เราเรียกกันว่านรก คือ biome ที่อยู่ลึกที่สุดของโลก มีลักษณะเป็นถ้ำเปิดขนาดใหญ่ที่ทอดยาวตามด้านข้าง ผนังถูกทำมาจาก ash block และภูมิประเทศด้านล่างส่วนใหญ่เป็นแอ่งลาวาขนาดยักษ์ ซึ่งที่นี่ก็มีstructure ประจำ biome คือ Root House ซึ่งด้านในเนี่ยมีทั้งเฟอร์นิเจอร์และสมบัติมากมายอยู่ หัวใจหลักของ biome นี้เลยก็คือ Boss World of Flesh ที่เปรียบเสมือนกุญแจสำคัญในการเข้าสู่ Hardmode นั่นเอง Hellbat คือมอนค้างคาวนรกที่พบเจอได้แค่ในนรกเท่านั้น ถ้าไม่นับความน่ารำคาญของมัน ด้วยเลือดที่น้อยนิด มอนตัวนี้จึงไม่ได้สู้ยากเย็นอะไร มันไม่สามารถบินผ่านน้ำหรือลาวาได้ และใน seed บางตัว เจ้าค้างคาวนี้จะปล่อยลาวาออกมาตอนตายด้วย Magma Stone คือ Accessory หินลาวาสุดร้อนแรง เมื่อสวมใส่มันจะทำให้การโจมตี melee ทุกชนิดติด debuff Hellfire และจะติดไฟใส่ศัตรูที่ถูกเราฟาดฟัน และมันยังสามารถนำไป craft ต่อยอดเป็นถุงมือ Fire Gauntlet และซองธนู Molten Quiver ได้อีกด้วย Lava Slime คือสลามเมือกลาวาของ biome นรก ตัวมันจะเปล่งแสงสีส้มๆตลอดเวลา สลามลาวาตัวนี้สามารถลอยตัวอยู่บนลาวาได้ เมื่อมันตายมันจะไม่drop gem เหมือนสลามทั่วๆไป แต่ใน Expert Mode ขึ้นไปมันจะปล่อยลาวาออกมาเมื่อตายแทน Fire Imp คือภูตน้อยนักร่ายเวทประจำ biome นรก มันสามารถวาร์ปไปมายังสถานที่ต่างๆบนหน้าจอของเราได้ ก่อนที่จะยิงกระสุนลูกไฟที่สามารถเคลื่อนที่ผ่านบล็อกและติดไฟเมื่อโดน กระสุนไฟลูกนี้สามารถถูกทำลายได้ง่ายๆจากการโจมตีใส่มัน Obsidian Rose คือ Accessory ดอกกุหลาบที่จะลดทอนความเสียหายจากลาวาลงครึ่งหนึ่ง และลดระยะเวลาการติดไฟลงอีกครึ่งหนึ่ง มันสามารถนำไป craft ต่อยอดเป็นรองเท้า Lava Wader หน้ากาก Obsidian Skull Rose และ Molten Skull Rose ได้ Demon คือมอนปีศาจมีปีก มันจะบินเข้าหาเพื่อนๆพร้อมกับร่ายเวทกระสุนใบดาบสีม่วงที่จะหมุนติ้วติ้วและเพิ่มความเร็วตรงเข้าหาผู้เล่น ตัวกระสุนใบดาบจะทำให้ติด debuff Darkness ใบดาบจะหายไปเมื่อบินชนกับบล็อก แต่มันจะไม่ถูกทำลายเมื่อเราตีมันนะ Demon Scythe คืออาวุธหนังสือเวทสาย magic ที่จะยิงกระสุนเคียวสีม่วงหมุนเป็นวงกลมออกไป กระสุนสามารถทะลุศัตรูได้ 4 ตัว โจมตีได้ทั้งหมด 5 ตัว มันเคลื่อนที่ได้ช้ามากตอนเริ่มไล่ แต่รอสักพักมันจะเริ่มหมุนเร็วขึ้นเรื่อยๆ และพุ่งตัวออกไป ฟิว Voodoo Demon คือปีศาจประเภทเดียวกับ Demon ตัวเมื่อกี้นี้เลย ความสามารถเหมือนกันทุกประการ แต่จะต่างกันตรงที่มอนตัวนี้จะห้อยตุ๊กตาไกด์ Voodoo Doll มาด้วย มันเป็นหนึ่งในมอนไม่กี่ตัวที่สามารถถูกตรวจเจอด้วย Lifeform Analyzer ได้ Guide Voodoo Doll คือไอเทมเรียกบอสที่การันตี drop จากมอน Voodoo Demon ถ้าใส่ตุ๊กตาตัวนี้ไว้ในช่อง Accessory จะทำให้ผู้เล่นโจมตี NPC ไกด์ของตัวเองได้ แต่ถ้าหากโยนมันลงบ่อลาวาในนรก จะเป็นการอัญเชิญบอส Wall of Flesh ออกมา Bone Serpent คืองูโครงกระดูกขู่ฟ่อๆที่จัดเป็นมอนประเภทไส้เดือนประจำ biome นรก ที่จะแหวกว่ายไปตามทะเลลาวาของนรก นอกจากมันจะมีภูมิคุ้มกันต่อลาวาแล้ว มันยังไม่รับความเสียหายจากการติดพิษและติดไฟ Curse Inferno อีกด้วย Cascade คืออาวุธโยโย่ไฟสาย melee มันสามารถหมุนได้นานถึง 16 วินาทีก่อนจะกลับมา และจะทำให้ศัตรูติดไฟอีกด้วย เป็นโยโย่ที่ดีที่สุดใน Pre-Hardmode แล้ว สามารถหา drop ได้จากมอนตัวไหนก็ได้ใน biome นรกเลย แต่ต้องเอาชนะบอส skeleton แล้วเท่านั้นนะ Torture Soul คือวิญญาณปีศาจที่ถูกทรมาน อาจจะหาเจอได้ยาก แต่ถ้าเจอแล้วอย่าเพิ่งรีบฆ่าเขาก่อนล่ะ ให้เพื่อนๆนำผง Purification Powder ที่หาซื้อได้จาก NPC Dryad มาโยนใส่เขา เขาจะคืนสภาพกลายเป็น NPC Tag Collector และย้ายเข้ามาอยู่กับเรา Hellfire คืออาวุธโยโย่สาย melee ที่จะทำให้ศัตรูติด debuff Hellfire เมื่อโดนมันฟาดเข้าไปที่หน้า มันมีระยะยืดที่ค่อนข้างไกลและค้างไว้ได้นาน หา drop ได้จากมอนตัวไหนก็ได้ใน biome นรกหลังจากเข้า hard mode แล้ว Lava Bat คือค้างคาวลาวาร่างอัปเกรดของ Hellbat มันทั้งเร็วกว่าแล้วก็อึดกว่ามาก แต่มันก็ไม่สามารถบินผ่านน้ำหรือลาวาได้เช่นเดียวกับค้างคาวตัวเก่า แต่เพื่อนๆจะพบพวกมันได้ก็ต่อเมื่อเอาชนะบอส Mechanical ตัวใดตัวหนึ่งได้แล้ว Red Devil คือมอนปีศาจมีปีกตัวสีแดงก่ำ มันคือร่างที่โหดขึ้นของ demon ธรรมดา มีพลังชีวิตมากกว่า และการโจมตีของมันคือการร่าย Unholy Trident สีม่วงใส่ผู้เล่น กระสุนตีศูนย์พวกนี้จะถูกยิงออกมาเป็นชุดๆ เดินทางได้ช้าแต่สร้างความเสียหายที่รุนแรงมาก Unholy Trident คืออาวุธสามง่ามสาย magic มันสามารถร่ายกระสุนตีศูนย์เวทมนต์ที่ทั้งเร็วและถี่แต่ใช้มานาเยอะมาก กระสุนพวกนี้ทะลุศัตรูได้ถึง 2 ตัวและจะกระจายหายไปเมื่อโดนตัวที่ 3 ใน seed บางตัวอาวุธนี้สามารถหาเจอได้ในกล่องเงาด้วย จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปใน Underworld ตอนแรก มีไอเทมอะไรที่ชอบกันบ้างหรือเปล่า หรือเกลียดไอมอนตัวนี้จัง ก็สามารถคอมเมนต์แชร์กันได้นะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ